วันนี้นะครับก็จะมาสาธิตวิธีการทำแอร์แบบประหยัด ภาคที่ สี่ รุ่น T ศูนย์ สี่ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมต้องทำรุ่น T ศูนย์ สี่ เพราะรุ่น T ศูนย์ สาม เนี่ยรายการ Innovation ช่วยชาติได้นำเอาเจ้ารุ่น T ศูนย์ สี่ เนี่ยเอ้ย T ศูนย์ สาม โทษ T ศูนย์ สาม เนี่ย ไป ช่วยชาติแล้วนะครับไปออกรายการนะฮะแล้วก็ทางช่องเก้าสมทนะครับ ในรายการนั้นจะมีวิธีการตัด การวัดต่างๆละเอียดมากนะครับและก็วิธีการทำหน้าของ ช่องที่จะให้ออกนะครับคือหน้าของ อตัวที่เป่าระบายลมนะครับที่จะให้ออกก็คือหน้าลักษณะนี้ทำมาจากฟิวเจอร์บอร์ดนะครับยี่สิบห้าบาท แล้วก็ใช้จินตนาการของเรานะครับมาทำออกมาให้เป็นแบบนี้แต่คุณสมบัติของมันก็คือมันสามารถจะนำลมออกได้ดีนะฮะพัฒนาออกมาจากรุ่น T ศูนย์ หนึ่ง รุ่น T ศูนย์ หนึ่ง ก็จะเป็นสามรูนะครับวันนี้คือรุ่น T ศูนย์ สอง แต่เราจะเอาเจ้า T ศูนย์ สอง เนี่ยมาเป็นเจ้า T ศูนย์ สี่ ก็คือใช้ body ของเจ้าเจ้า T ศูนย์ สอง นี่แหละครับพูดแล้วจะงงครับต้องไปดูในคลิปวิดีโอนะครับที่ต่อเนื่องมานะครับว่าจะเห็นการพัฒนาการของมันนะฮะ แต่ตอนนี้เราจะมาทำเจ้าตุ้ม T ศูนย์ สี่ ซึ่งพัฒนาต่อยอดจากเจ้า T ศูนย์ สาม นะครับนี่อยากรู้เจ้า T ศูนย์ สาม เนี่ยมัน เป็นยังไงยังไงก็ดูรายการ Innovation นะฮะช่วยชาตินะครับ แล้วเราจะเห็นว่า มัน เจ้ารุ่นนี้จะพัฒนาต่อจากเจ้า T ศูนย์ สาม ยังไงนะครับนี่เรามาดูวิธีและกรรมวิธีการทำเราจะทำยังไงนะครับไปชมกันครับ โอเคครับคราวนี้เราก็มาดูกรรมวิธีในการทำนะครับอันนี้เราขอเท้าความถึงเจ้ารุ่น T ศูนย์ หนึ่ง นะครับเจ้ารุ่น T ศูนย์ หนึ่ง ก็คือรุ่นนี้นะที่เอาท่อใส่นะ เป็นลักษณะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คือว่า ปัญหาของมันก็คือว่า มันระบายความร้อนความความเย็นไม่ดีนะครับอากาศผ่านออกคือมันอั้นนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยน้ำแข็งเรื่องน้ำแข็งการใส่น้ำแข็งคือกล่องที่มันใหญ่ขึ้น มันก็ต้องใส่น้ำแข็งในปริมาณเยอะขึ้นแล้วทำให้เปลืองน้ำแข็งนะครับเพราะพัดลมที่เราใส่ลงไปเนี่ยเป่าลงไปเนี่ยมันจะพัดพาเอาน้ำแข็งออกและมันจะละลายเร็วใช่ไหมครับ นี่เจ้ารุ่น T ศูนย์ สอง ก็คือพัฒนาออกมาในการเจาะนะครับก็เจาะเป็นหน้าโคมแบบนี้ เห็นไหมหน้าแบบนี้ลักษณะอย่างนี้ แต่คุณสมบัติเสียของมันก็คือว่า น้ำแข็งที่ใส่ไปก็ต้องใส่ในปริมาณเยอะ แล้วก็พัดลมที่เป่าไปก็จะเป่าเอา ลมเอาน้ำแข็งออกไปเร็วมากก็ทำให้เปลืองน้ำแข็งอีกนะครับส่วนเจ้ารุ่น T ศูนย์ สาม ที่รายการ Innovation เอาไปออกรายการนะครับก็เป็นรุ่นที่ดีแต่ว่ายัง มีต้นทุนที่ยังสูงอยู่ในการทำนะครับก็คือมันใช้แผ่นใช้เป็นทองแดงนะครับทองแดงคุณคุณลักษณะของมันก็คือว่า มันเป็นตัวนำความเย็นที่ดีแต่ข้อเสียของมันก็คือว่ามันมีราคาที่แพงนะครับและ ดัดยากในต่อต่อการดัดให้เข้ารูปเข้าทรงดัดยากมาก และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้ใบทองแดงนะครับ คุณจะอาจมีพวก adventure นะฮะ พวก adventure นะฮะ ซุปเปอร์ฮีโร่ต่างๆนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือคนถือค้อนนะฮะ เราไม่ต้องบอกครับคนถือค้อนคือใครนะครับ อ๋อ ช่างไม้เหรอ ไม่ใช่นะ ช่างไม้ไม่ใช่นะ เขาคือช่างตีเหล็กนะครับ <laughs> วันนี้แล้วแต่นี่ผู้เล่นนะครับ นี่เล่นๆนะ ก็คือเราจะใช้ตัวนี้แทนนะครับ นี่ นี่คืออลูมิเนียม ความสามารถใกล้เคียงกับทองแดง แต่ราคาถูกกว่ามากนะครับ ที่ถืออยู่นี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เราสามารถจะลดต้นทุนได้ แล้วก็สามารถจะทำให้มันเย็นได้ เราไม่ต้องเอาน้ำแข็งใส่ลงไปใน เราไม่ต้องเอาน้ำแข็งใส่ลงไปในนี้แล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องมีลูกของเขานิดนึงนะฮะ นี่คือกล่องเล็กเพื่อใส่น้ำแข็ง เพื่อเป็นการประหยัดนะครับ ไม่เอาน้ำแข็งเป่าลงไปตรงๆ ใส่ไปในนี้นะครับ นี้เรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวนะครับ วิธีการทำนะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆที่จะมาทำเจ้ารุ่น ที ศูนย์ สี่ นะฮะ ก็จะมีนี่นะครับ ท่ออลูมิเนียมนะฮะ ราคาไม่แพงมากนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับตัวนี้ แล้วก็ ท่อ พี วี ซี นะครับ หนึ่งทับสอง หรือใครจะไม่ใช่ท่อ พี วี ซี จะเอาเจ้าเนี่ย เจ้าตัวเนี่ย คือเนี่ย วางลงไปในลังเลยได้นะครับ มาดูใกล้ๆนะฮะ เราจะวางลงไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ คือไม่ต้องอะไรวางแล้วก็ต่อท่อน้ำออกนะครับ ก็จะได้เหมือนกัน ไม่ต้องเปลืองอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ตัวนี้ตัวนี้เป็นลำความเย็น แต่เราจะไม่เอาน้ำใส่ไปในนี้แล้วนะครับ ครับ อันที่สองก็คือลังโฟมแน่นอนครับ เจ้าเดิมนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายราคาถูกนะฮะ มันสามารถคุณสมบัติของมันก็คือมันสามารถกักเก็บความเย็นได้ดีนะฮะ แล้วก็อย่างราคามันถูกเวลาเจาะหรือเวลาทำงานเนี่ยมันจะทำได้ดีนะครับ สะดวกกับการเอามาประดิษฐ์แอร์นะฮะ และพระเอกของเราตัวใหม่ก็คือปั๊มน้ำนะฮะ ปั๊มน้ำก็คือตู้ปลา ปั๊มน้ำตู้ปลาก็มีหลายราคานะครับ ตอนนี้ร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ลงทุนยังไม่ถึง สามร้อยบาท ก็ประมาณสักนี่ร้อยก็สองร้อยกว่าบาทนะฮะ แล้วก็แป๊บ พี วี ซี ก็ยังไม่ไม่ไม่กี่บาทนะครับ แล้วส่วนเจ้าฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยก็คือเราจะมาทำหน้ากากของหน้ากากตรงนี้นะครับ คือวิธีเซตหน้ากาก ถ้าเกิดจะดูวิธีการทำหน้ากากไอ้ตรงนี้ยังไงนะครับ ที่เป็นช่องแอร์นะครับ ดูของเจ้ารุ่น ที ศูนย์ สาม ในรายการ Innovation ช่วยชาตินะฮะ จะบอกวิธีการทำนั้นเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาถึงตรงนี้ก็คือว่าเราจะมาทำให้มันประหยัดขึ้นนะฮะ โดยการแยกน้ำออกจากลังโฟมใหญ่ให้ไปสู่ลังโฟมลูกเล็กนะครับ ลูกเล็กตรงนี้ เราสามารถจะเอาน้ำแข็งอะไรก็ได้ใส่ไปนะครับ จากการลองทดลองแล้วนะครับมันจะอยู่ได้ประมาณ น้ำแข็งถุงหนึ่งหกบาทอันนี้เป็นน้ำแข็งถุงนะสมมติเราซื้อเราไม่ได้เอาในตู้เย็นนะน้ำแข็งถุงหกบาท มันจะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งชั่วโมง แต่ว่าในหนึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ยคือน้ำแข็งเริ่มไปแล้ว อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้แต่ว่าน้ำในนี้ยังเย็นอยู่มันก็สามารถวิ่งต่อไปอีกได้นานเลยนะครับได้อีกเป็นแบบ ประมาณสักเกือบสองชั่วโมงได้จากการวัดกันนะฮะแล้วเสร็จแล้วจากนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็จะไม่ซื้อน้ำแข็งแล้วเราจะเอาน้ำน้ำในขันเนี่ยตักน้ำใส่ขันแล้วก็ใส่ในตู้เย็นเนี่ยเอามาใส่ในนี้นะครับเพื่อเป็นการประหยัดเดี๋ยวจะมาดูวิธีการต่อยังไงนะครับเดี๋ยวจะมีกรรมวิธีอีกทีนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวจะมาเริ่มจากขั้นตอนครับนี่เรามีอุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อยและอีกอย่างก็คือเจ้าปืนกาวนะครับเพื่อจะมากิงนี่ฮะถ้าเกิดเรามีอะไรครับ อุปกรณ์ที่สามารถให้มันติดได้ก็ได้นะครับนี่เราจะมาดูนะครับวิธีการทำแล้วก็ เจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ คือสายยางในการต่ออาจจะเห็นและอาจจะงงเอ๊ะทำไมมันมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเยอะแยะนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะมาดูกันนะฮะ โอเคแล้วมาดูไอ้ตัวที่มันทำสำเร็จแล้วนะครับ จะได้เห็นแล้วก็เข้าใจนะฮะโอเคนะแล้วดูกันนะ จากที่ทำสำเร็จเรียบร้อยนะครับเป็นโครงชุดเรียบร้อยนะครับอันนี้คือ body ของเจ้า ที ศูนย์ สอง นะครับที่ลงไปใน YouTube วิดีโอ ก่อนหน้านี้นะครับก็คือเจ้า ที ศูนย์ สอง เป็นการพัฒนาให้ช่องช่องระบายอากาศของลมเนี่ยออกได้แรงนะครับแต่ เจ้า ที ศูนย์ สี่ เนี่ยเราจะไม่เอาน้ำแข็งนะครับเราเข้ามาดูใกล้ๆนะฮะ เข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ก็คืออันนี้เราจะใช้ท่อ พี วี ซี นะที่เราตัดนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับที่เราตัดใช้ตัดอะไรเรียบร้อย นะครับเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นเป็นโครงสร้างที่อยู่ด้านในนะครับ พอทำเป็นลักษณะแบบนี้หรือญาติโยมทั้งหลายนะครับที่ว่าเราไม่ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้หรือจะเอาแค่ไปเอาแผ่นอลูมิเนียมอันนี้ไปวางเลยก็ได้นะครับอย่างนี้นะฮะไปวางเลยนะครับถ้าเราซื้อมาครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วนะครับคือลงทุนนิดนึงแต่ว่าเราก็จะประหยัดน้ำแข็งได้มากแล้วก็ใช้ได้นานด้วยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะครับ <coughs> นี้เราจะมาทำท่อวนวนเข้าวนออกก็คือ <coughs> ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีน้ำวนวนเข้าวนออกสองท่อนะครับ <coughs> อันนี้เราจะเชื่อมต่อประสานกันนะให้เป็นระบบน้ำเข้าดูดจากปั๊ม ดูดจากตัวตัวนี้นะฮะเนี่ยดูดจากเจ้าตัวนี้มานะครับแล้วก็ให้มันวนแล้วก็ออกแล้วก็วนกลับนะครับเราจะมาน้ำแข็งรุ่นนี้ ที ศูนย์ สี่ นะครับเราจะไม่เอาน้ำแข็งใส่ไปในนี้แล้วนะครับนี่มาดูในนี้นะฮะเราจะมาน้ำแข็งใส่ไปในนี้แล้วครับในนี้จะเป็นที่ว่างเปล่าที่ <coughs> รองรับเจ้าอลูมิเนียมขดกลมๆนี้นะครับอันนี้เราทำยังไงนะฮะลองดูนะฮะเราก็จะวางลงไปเลยนะครับลักษณะอย่างนี้ฮะ เนี่ยวางมันลงไปเลยครับ <coughs> นะฮะนี่วางลงไปเลยเรียบร้อยนะฮะ อ่าเรียบร้อยนะครับ คือไม่ต้องทำอะไรมากนะครับก็เป็นอย่างนี้ได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับพอเสร็จจากเสร็จเรียบร้อย ปุ๊บถึงขั้นตอนการประกอบนะฮะนี่คือสายยางนะฮะสายยางนะครับ สายยางนะฮะ เดี๋ยวขอหยุดสักแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวจะ โอเคครับ นี้พอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้เส้าสายยางนี่นะครับสายยางนี่คือสายยาง เม็ดละ หกบาทนะที่ไปซื้อมาคือเม็ดละหกบาทเราก็ทำการครับทำการเจาะนะฮะ ทำการเจาะข้างด้านหลังนะครับเราสักครู่นะฮะเราการเจาะนะครับมีปากกาหรืออะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเจาะนะ นี่ครับเราเจาะเพื่อน้ำเข้าน้ำออกนะครับเราเจาะตรงนี้นะนี่คือเจาะเลยฮะนี่คือปากกาธรรมดานี่แหละครับเจาะได้เลยฮะ เจาะเข้าไปนะเจาะปึ๊บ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 อืม เจาะเจาะเข้าไปนะปั๊บอ้าวหลุด นะเจาะเข้าไปเรียบร้อยนะเอาออกมา เจาะเข้าไปเรียบร้อยนะครับเจาะเข้าไปให้ทะลุนะ เจาะทะลุแล้วหนึ่งนะฮะ ปั๊บนะครับ เจาะทะลุที่สองนะครับนี่คือท่อน้ำที่จะออกนะ น้ำทิ้ง โอเคครับน้ำเข้าน้ำออกนะฮะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการนะฮะ ร้อยสายยางเข้าไปนะฮะ นี่ครับร้อยสายยางเข้าไป อึ๊บแน่นมากเลยปิดเปี้ย นะร้อยสายยางเข้าไปด้านในนะครับแบบนี้นะฮะ เราก็หาตัวรับนะฮะแล้วก็ ส่วนเจ้าอีกเส้นหนึ่งก็คือท่อน้ำที่จะวนเข้าไปในรังนะฮะแล้วก็ปึ๊บเหมือนกันดันเข้าไป ปึ๊บเหมือนกันเลยอ่าดันเข้าไปปั๊บ โอเคครับได้ลักษณะแบบนี้นะเรียบร้อยใช่ไหมครับ คราวนี้ไม่ยากเลยฮะ เราก็แค่ นำเจ้าอลูมิเนียมตัวนี้ นะครับเข้าไปนะฮะวางครับนี่จะมีตัวรูเสียบอยู่แล้วนะครับเราทำไปแล้วนะครับนี่ญาติโยมคนไหนจะทำให้ดีกว่านี้หรืออะไรก็ได้นะครับแต่นี่ไม่ต้องดัดอะไรเลยครับมาก็คือมาแบบนี้เลยสำเร็จรูปมาอย่างนี้เลยง่ายมากนะฮะแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วอีกอย่างหนึ่งราคาถูกด้วยนะครับ ราคาไม่แพงและอย่างหนึ่งระบบเนี่ยมันเป็นระบบของ ระบบเดียวกับระบบ air chiller นะครับมีความเย็นอยู่แล้วนะครับ และน้ำแข็งไม่ต้องมาใส่ในนี้แล้วนะครับคือน้ำแข็งเราจะใส่ที่หนึ่งเลยนะฮะนี่เรามาดูวิธีการประกอบนะครับเราก็จะยัดสายยางเข้าไปนะ ยัดเข้าไปเลยครับปึ๊บหนึ่งนะ แล้วตัวที่สองแล้วก็ ยัดเข้าไปนะฮะ แป๊บนึงนะครับกินโฟมเข้าไปแล้วนะฮะ สายยางกินโฟมเข้าไปแล้วนะโอเคฮะแล้วก็ยัดเข้าไปนะฮะ แล้วลักษณะแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงปึ๊บโอ้โห นะฮะแป๊บหนึ่ง โอเคฮะแล้วก็ยัดสายยางเข้าไปนะฮะแล้วลักษณะแบบนี้ ปึ๊บให้แน่นๆโอเคฮะพอได้เสร็จแล้วเราก็จะลักษณะแบบนี้เรียบร้อย นะครับปึ๊บ อื ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะก็คือในเนี้ยจะไม่มีน้ำแข็งหรือน้ำอะไรมาปนอีกแล้วนะครับมันจะเป็นกล่องว่างๆอย่างนี้เลยลักษณะอย่างนี้นะครับส่วนน้ำแข็งอะไรจะมาใส่นะครับเราจะมาใส่นี่ครับ เจ้าลังเล็กนะฮะลังเล็กนะครับ เพื่อเป็นเราจะมาต่อลังเล็กนะครับนี่เราก็เหมือนกันนะครับแล้วก็เจาะรูด้านหลังนะ น้ำเข้ากับน้ำออกนะครับ เนี่ยมาดูฮะ เปิดฝาออกนะ ปึ๊บ เคาะๆหน่อยอ้าวเรียบร้อยนะ ถ้ามีลูกลูกน้อยนะคือลังเล็กมากเราก็ใส่น้ำแข็งน้อยๆนะไม่ต้องมาใส่น้ำแข็งเยอะนะครับไปแช่ในตู้เย็นหรืออะไรก็ได้นะครับ นี่เราก็มาดูทางน้ำออกปึ๊บกระดานเข้าปั๊บอืม เข้าฝั่งนี้ดีกว่าอ่า ให้เป็นน้ำออกอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับอ่าเข้ามาสองทางนะครับน้ำเข้ากับน้ำออกนี้พระเอกของเรานะครับสำคัญนี่ครับ ตู้ปลาฮะ ตู้ปลาแล้วก็ทำสายต่อไว้เรียบร้อยนะครับลักษณะอย่างนี้นะฮะนี่ฮะตัวเล็กตัวใหญ่แล้วแต่นะครับมันเป็นการดันน้ำเข้ามาวนในนี้นะฮะ แล้วน้ำก็จะย้อนกลับมาในนี้นะครับเป็นระบบ air chiller นั่นเองนะครับ นี่บางคนทำแล้วก็ประสบว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีแบบ ทำแล้วมันจะดังนะครับเราถอดตรงนี้ออกนะครับ เนี่ย แล้ววางมันคว่ำลงนะฮะแล้วก็ ขุด วางอย่างเงี้ยวางคว่ำลงแล้วก็ จุกปุ๊บแล้วก็วางไปอย่างนี้นะมันจะลดการสะเทือนของตู้ปลาได้มันก็จะไม่ดังนะครับนี่เราจะใส่นี่ครับ นี่ครับเราก็ใส่นี่เข้าไปนะฮะ นะ เปล่าครับแล้วก็ยัดตัวนี้เข้าไปนะครับเพื่อให้น้ำดันเข้าไปนะฮะ แป๊บนึงนะครับแล้วดันเข้าไปนะครับ ปึ๊บนะครับโอเค เรียบร้อยนะฮะ นี่เรากดน้ำทิ้งนะครับเสร็จแล้วสายไฟนะครับเราก็เรียงลงมา ให้เรียบร้อย โอเคนะนี่คือเราผ่านเจาะไปเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะฮะดึงขึ้นมานิดนึง โอเค ทีนี้ก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับนี่คือเสร็จแล้วนะฮะแค่นี้เองนะฮะนี่เราจะมาทำการทดลองกันนะครับว่าจะเย็นหรือไม่นะครับรอสักครู่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคฮะ จากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เดินทางนี้นิดนึงนะฮะ นี่นิดนึงครับอ่าโอเคมาทางนี้นะฮะ จากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราเข้ามาดูนะฮะ คือสมบูรณ์ทุกอย่างพร้อมที่จะลองใช้งานแล้วนะฮะ นี่เราก็เอาน้ำมาก่อนนะครับเทก่อนลงลงไปก่อนนะครับ ให้ท่วมปั๊มปั๊มตู้ปลานะครับ ให้ท่วมปั๊มก่อนนะฮะค่อยๆเทนะฮะ นี่เราเทนะฮะ เทไปนะครับ โอเคนะฮะอ้าวน้ำไม่พอนะครับ น้ำไม่พอซะแล้ว หยุดก่อนนะครับแป๊บนึงนะฮะ โอเคฮะนี่เราน้ำไม่พอนะครับเราก็น้ำมาเพิ่มอีกนะครับแล้วก็เติมเข้าไปท่วมปั๊บปลานะครับ ในปริมาณที่ให้พอท่วมพอดีพอดีนะไม่ต้องเยอะมากนะครับมาให้ท่วมลงไปอีกนะฮะ เขาจะดูดเข้าไปนะครับอีก นะครับคราวนี้พระเอกนะฮะก็คือนี่เลยครับ น้ำแข็งอันนี้คือไม่ได้ซื้อนะครับขันทองนะขันทองนะฮะอันนี้ก็คือเป็นขันสังฆทานนะครับของโยมนะฮะเป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่ทองจริงนะฮะก็เลยเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับก็นี่คือไม่ได้ซื้อนะฮะอันนี้เขา นะฮะแล้วก็เราเทลงไปนะฮะ นะครับปึ๊บนี่ฮะเทให้เห็นเห็นเลยนะครับว่าเราไม่ได้ซื้อน้ำแข็งนะฮะ นี่เราไม่ได้นะเรารอแป๊บนึงนะฮะ พอเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมีเกลือนะครับเกลือเนี่ยมันจะทำให้น้ำแข็งเนี่ยละลายช้ามันทำให้น้ำเย็นเร็วแล้วก็ละลายช้านะครับถ้าเกิดเรามีเกลือเราใส่เกลือไปได้นะครับบางคนที่ประสบปัญหาว่าทำเอาน้ำแข็งใส่ไปในนี้นะฮะในเจ้าตัว ที ศูนย์ สอง ก่อนนะที่ทำนะฮะ ใส่น้ำแข็งใส่เกลือลงไปแล้วนะครับน้ำแข็งก็ละลายเร็วนะครับใส่เกลือมันก็เหนียวทำให้เปลืองน้ำแข็งเปลืองอะไรต่างๆสิ้นเปลืองนะครับแต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเราไม่จะสิ้นเปลืองน้ำแข็งมากนะครับแม้แต่น้ำแข็งหมดแต่ในนี้ยังเย็นนะฮะ ในนี้ยังเย็นนะฮะ ยังเย็นอยู่นะครับก็สามารถจะใช้ได้นะฮะนี่เราก็ปิดฝาก่อนนะฮะ คือถ้าเกิดนี้น้ำแข็งเรามีน้อยนะครับเรามีแค่นี้เองถ้าเกิดเรามีอีกสักสัก สองขันก็ดีนะฮะนี่เรามีแค่ขันเดียวนะฮะ โอเคนะครับนี้เราจะเทสระบบนะครับเราจะเริ่มนะฮะ ทำการ เปิดนะฮะเราจะทำการเปิดปั๊มตู้ปลานะฮะ โอเคครับเริ่มนะฮะ เราเริ่มเปิดนะครับปึ๊บ นี่คือเริ่มทำงานแล้วนะครับปั๊มเริ่มทำงานแล้วนะครับ อันนี้เริ่มทำงานแล้วเริ่มทำงานแล้ว มีระบบน้ำเริ่มทำงานมาแล้วนะครับ อ่าแต่เย็นจริงนะฮะรับรองเราเย็นอันนี้เราเริ่มเริ่มเริ่มนะฮะ เริ่มทำงานแล้วครับมาดูฮะมาดูใกล้ๆฮะ ครับ นี่มันกำลังเริ่มทำงานแล้วนะฮะเริ่มทำงานนะครับ ถ้าเกิดเราทำ เป็นระบบนี้ถูกต้องนะครับไอเย็นที่ออกมาเนี่ยไอเย็นสดชื่นมากเหมือนเป็นเป็นระบบเดียวกับ Air Chiller นะครับ ระบบเดียวกันเลยครับลงคือลงทุนทีเดียว แต่ว่าใช้ได้ยาวเลยปีหน้าเอามาใช้ได้อีกนะครับ ปีหน้าเอามาใช้ได้อีกนะครับบางคนที่ประสบปัญหาว่าเอาน้ำแข็งใส่ลงไปแล้วคือรังมันใหญ่นะครับพอเราใส่น้ำแข็งลงไปเนี่ยเนี่ยแล้วเอาพัดลมหน้าพัดลมฟ้ามเป่าไปเนี่ยคือมันจะละลายเลยมันก็จะละลายไวนะครับอันนี้ก็เลยแก้ปัญหาตรงนี้นะครับก็ทำมาเป็นระบบนี้นะครับแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะครับนี่ราคาหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทตัวนี้นะฮะลงทุนก็ประมาณสัก สามสี่ร้อยบาทก็ได้นะครับแต่ลังโฟมเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นโยมญาติโยมให้มานะครับก่อนอื่นเราต้องปิดก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำแข็งมันก็จะละลายนะฮะเยอะเกินไปนะฮะ นี่เราปิดปุ๊บเนี่ยระบบนี้เป็นระบบปิดพอระบบปิดปุ๊บเนี่ยน้ำแข็งที่ละลายก็ยังความเย็นก็ยังคงที่อยู่นะครับ อ่าโอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองเอาพัดลมครอบนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ รอสักครู่นะฮะแป๊บหนึ่งฮะ โอเคครับเราก็เอาฝาพัดลมมาเรียบร้อยนะครับนี่เรามาดูตรงนี้นะครับเรามาดูนะครับตอนนี้น้ำเริ่มเย็น เริ่มเย็นไปแล้วนะครับมาดูครับ ความเย็นสูงมากนะครับตรงนี้เริ่มเย็นเจี๊ยบเลยนะ เย็นมากนะฮะเย็นเย็นจริงนะครับดูเป็นขึ้นเริ่มเป็นขึ้นเป็นไข่นะครับนี่คือความเย็นวิ่งนะครับ ก็คือคุณสมบัติของเขาก็แน่นอนนะครับเป็นตัวนำความเย็นเหมือนกันแต่คุณสมบัติของทองแดงก็จะนำความเย็นได้ดีกว่านี้นะฮะแต่ราคามันแพงกว่านะฮะ ก็อย่าลืมนะถ้าเกิดเอาทองแดงมานะครับก็อาจจะมีพวก Adventure นะฮะ เขาอาจจะมาเยี่ยมคุณถึงบ้านนะฮะเขาจะถือค้อนนะครับ ลักษณะเขาจะถือค้อนนะฮะก็ระวังนิดนึงนะฮะแต่นี้ไม่ต้องห่วงนะครับเราตัดปัญหาพวก Adventure มาเยี่ยมนะฮะเราเอาเป็นอลูมิเนียมราคาถูกไม่แพงนะฮะโอเคครับเราพร้อมแล้วนะครับที่จะทดสอบนะฮะ โอเคเอาละเหมือนเดิมตอนนี้ ระบบแห้งน้ำไม่มีครับมาดูครับน้ำไม่มีในนี้นะฮะ คือแห้งๆโล่งๆเลยฮะออกมาจากความเย็นนะครับวันนี้ไม่จะไม่เปลืองน้ำแข็งแล้วนะครับน้ำแข็งจะถูกระบบไประบบปิดอยู่ในนี้นะฮะ เอาละคราวนี้เรามาแล้วพระเอกตัวเดิมใช้มาหลายปีแล้วนะฮะจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะ ว่าจะเย็นจริงหรือเปล่านะครับเอาละครับเริ่มทดสอบ นี่อันไหนที่จำไม่ได้เกียร์เอาอันนี้นะฮะเอาละครับมาแล้วนะฮะความเย็นมาแล้วครับลองเข้าไปดูว่าความเย็นขนาดไหนนะฮะ ใกล้ๆเลยนะฮะ ลองครับทดสอบนะฮะ ดูดูฮะดูได้ได้ได้ดูไปนะเราดูมาแพรมาแถวนี้นะฮะนี่ครับความเย็นออกมาแล้วนะครับออกมาจริงๆเลยฮะโอ้โหสดชื่นมากนะครับคือความเย็นที่ออกมาเนี่ยก็คือไม่มีไอของน้ำเลยนะครับมีแต่ความเย็นรู้สึกสดชื่นนะเหมือนเดินอยู่ในห้างไงก็ไม่รู้นะฮะอุปทานเองหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ของก็แรงอยู่แล้วนะฮะตอนนี้พูดเล่นนะครับนะฮะดูนะฮะ นะโอ้โหเย็นจริงๆนะฮะขนาดคนถ่ายยังบอกโอเคนะฮะยิ้มนะเย็นไหมครับ เย็นนะฮะโอเคนะฮะไม่อุปทานคนเดียวนะครับแต่ระบบนี้ก็คือแหละคือคุณลงทุนที่เดียวนิดเดียวแต่ว่าก็มาสามารถจะใช้ได้เลยนะฮะโอเคครับ โอเคครับระบบนี้ก็คือที่ทำขึ้นมาเนี่ยก็คือว่ามีโยมนะครับขึ้นมาหานะฮะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันประสบปัญหาที่ว่าน้ำแข็งมันเปลืองมากนะครับ บางทีไม่มีเงินจะซื้อค่าน้ำแข็งเอาไปแช่บางทีมันก็ไม่ทันนะครับถ้าเกิดทำระบบนี้คือก็เลยคิดขึ้นมาว่า จะช่วยแก้ปัญหาญาติโยมนะครับคือตอนนี้ความร้อนเนี่ย มันเป็นวาระระดับชาติไปแล้วนะครับร้อนมากจริงๆนะฮะมันรู้มาปีหน้าจะร้อนขึ้นไปอีกหรือเปล่านะครับก็เลยทำเจ้า ที ศูนย์ สี่ เนี่ยพัฒนาจากเจ้า ที ศูนย์ สาม มานะครับเพื่อเป็นการประหยัดแล้วก็ save อีกนิดนึงนะฮะแต่ความเย็นที่ได้ครับตอนนี้นะครับตอนนี้นะความเย็นออกมาเต็มที่นะฮะ โหสดชื่นมากนะฮะไหนขอมานิดนึง โอ้เย็นมากฮะ มันเย็นแบบมันไม่ได้เย็นแบบว่า น้ำแข็งกระเด็นใส่นะครับมันเย็นแบบเย็นแบบเหมือนเรานั่งอยู่ที่รถน่ะ นั่งเหมือนหน้ารถน่ะประมาณนั้นนะครับประธานเองไม่รู้จะเอาใครมาแบบเข้ามา ช่วยพิสูจน์นะฮะเอาตากล้องแล้วกันครับตากล้องค่อยๆขยับเข้ามาแล้วลองนะฮะลองเข้ามาลองดูนะฮะ รู้สึกเย็นไหมฮะ โอเคนะฮะตากล้องบอกเยี่ยมนะ ยกมือสักนิดนึงนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ อ่า เราลองมาต่อนะฮะ นี้ ก็หวังว่านะครับเจ้ารุ่นเจ้าทู เจ้า ที ศูนย์ สี่ นะฮะก็หวังว่ามันก็จะเป็นตอบโจทย์ของโยมนะได้นะครับว่า ตัวนี้ได้พัฒนาต่อเพื่อเป็นการประหยัดน้ำแข็งนะครับ แต่ก็ลงทุนนิดนึงนะครับแผ่นอลูมิเนียมเนี่ยมันเป็นราคาถูกแล้วก็หาซื้อได้ง่าย ร้านที่จะซื้อก็คือร้านแอร์รถยนต์นะครับ ก็หวังว่านะครับ คนเราบางทีเนี่ยเราจะไปซื้อของแพงๆอะไรมากบางทีมันก็ ถ้าเกิดมีทุนทรัพย์ก็ไปได้นะไปซื้อได้นะครับ แต่ทุนทรัพย์บางคนน้อยเราก็ทำแบบนี้นะครับ วิธีแบบนี้นะครับ แล้วก็พวกลังโฟมฟิวเจอร์บอร์ดอะไรพวกเนี้ยที่ทำเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ซื้อหาซื้อได้ แล้วเราแค่เอาใช้ภูมิปัญญาแล้วก็ความคิดของเราใส่เข้าไปนะครับ มันก็สามารถจะออกมาทำเป็นคลายร้อนได้ ไม่ต้องซื้อตัวละเป็นหมื่นๆหลายหมื่นนะครับ อย่างนี้ก็ประหยัดได้นะครับ นี่ก็หวังว่าญาติโยมทั้งหลายนะครับที่ดูนะฮะ ก็นำเอาไปทำแล้วก็ปฏิบัติอาจจะไปต่อยอดนะครับสำคัญตรงหน้ากากนะฮะหน้ากากนี่จะทำให้มันเท่ยังไงก็ได้นะครับ ขยายให้มันใหญ่นะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือตอนนี้มันออกแล้วนะครับ ความเย็นออก ดีกว่าเจ้าเจ้า ที ศูนย์ หนึ่ง นะฮะ ที ศูนย์ หนึ่ง นี่ไม่ค่อยออกนะฮะก็โอเคนะครับก็หวังว่า ญาติโยมทั้งหลายก็คงดูแล้วก็เอาไป ลองทำดูนะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็หวังว่านะครับคงทำได้นะครับ ขอให้โชคดีครับ